สวัสดีพี่น้องสวัสดีกับซีซุขทุกคนเด้อบ่ได้อัปเดตครัวตัางดนพี่นอ้องสองมื่นสามมื่นเนาะนี่ก็คืออันนี้นี่าสุขจะมาอัปเดตครัวให้เบิ่ลก็คือที่เห็นนี่แหละครับพี่นอ้องเป็นปูปูเมทแตด์ใหม่เนนะาะทั้งฟังนี่แต่ก็ฟังน,น,นั่นได้เนาะเอ้เอ พี่อเอ้ยแต่ือเขาจะท่านในเหตุต่อนะเพราะว่าปรยุมันก็เนเบสะพี่น้องมันยังพักก่อนเนาะเบเกเบิ้งนเพิ่งก็เลยหยุดก่อนบท่านในเหตุมื่อนี้เพิ่งก็ไปตัดไม้พี่น้องจะตัดไม้มื่ว้แต่ก็เอาพงเอาแปะใ่แดพี่แดมามาเบิ้งแปะหน่อยแตจะไม่สะอาดเอยปปูแปะเรียบร้อ้โอ้ขวัสิเทพก่อนเพ่นห

ที่ว่าสุขยายไปตอนไหนก็คือบรบท่านจะปูแป้งนะครับเขตไปหอดฝนนะพี่น้องเลยนะ,ะมันจะพรอนออกน้ำจะมีเนาะไปสุขกับโบสถ์ไทยออกให้เบิ่์เพราะว่ามือนะไปบ้านเกิดไอเฟิงเลยะครับพท่านจะมาเลยก็ไปหน้าไอดอนก็ได้บสถ์ไทยก็เป็นี่ครับเร่ว่าสิออกไปบ้านคิลี่น,น,น้องไปเบิ่งกอาราเมืองเพราะว่ามีลูก ลุงสุวรรณคิรีเนาะเปินมาอเมรกาพี่น้องเพินเอาตนกระทินมาเห็ดจุบันเพื่ะไเดินมาบุญกระทินนี่แหะเปิจเอาจากน้ำเลือน้ำยังมาล่ำมาอันนี้นะเอาวสีไปด่ไปเบิ่งพี่น้องว่าม่วนอยู่ว่าก่อนไปเรืยมาเดกติดไปใหใครถามส่งโจบอกไมอล้เหือไม่เหลือาเโจขันพี่น้องเ้ย บุนได้เกม่สิบอกแม่มึงเบ้อมึงไปอันนี้ไม่ที่เรือเลยพี่น้องไม่ที่เรือไหม่คงไม่ไคยังไม่ทันได้อืึ้นนายังร้ายเนาะเพราะว่านี่แหละฝนฝ่าอากาศที่เยาเห็นอยู่เนี่ยพี่น้องขั้นหนึ่งฝนตกขั้นหนึ่งฝนตกมันคือฝนอันนี้ไม่แปะใหม่ที่สั่งมากเนาะพี่น้องเนาะแผ่นหนึ่งหนึ่งร้อยบาท จ็ดสิบพันขีดพี่น้องเดี๋ยวเขาสิถาฝนผ่านไปก่อนมันจังสิขานี่แปดนี่เพันธิตนายจะตัดเครื่องเนาะพี่น้องตัดเครื่องหนึ่งว่าไปปูปีนีนโค้าบันห้าแนนแน่นอนพี่น้องอันนี้เป็นสะพานพังนี่พี่น้องนะเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิเ่งใกล้ เดี๋ยวไปหยุ่มเบิ่งก่อนวันแหนนีลีอยู่บ่สภานปีนี้งะมันเป็นงะพี่น้องเลยงะเลยกันแหน,นอื่นเฮดต่อพี่น้องเริ่มแบบเฮดต่อไปหงวนาจะากลายเลยอู้แหน,นเป็นแหน,นเว้ยคากลีมมันยังใหม่อยู่บ่จักมันได้ยังแหนเดี๋ยวพามาแหนเหมือนเราพี่น้อง มันหยุ่มเบอร์อู้วบกวยเลยอะไรพี่น้องปกติอย่างอย่างควอย่างตัวผ้านอี่สิมันสิแบบอืดๆอืดๆมันจะแบบอืดๆน้อยหนึ่งเอฟซีทามมาอันนั้นเกล็ดตัวผนานี่นี่เพื่อแน่นี่ขาสิบบอันนี้บอกันสิบีบมีแอสิบหยาดแอชีพเพื่อบ่เนาะพี่น้องเอฟซีทามมาก็คือบะหยาดเลยพี่น้องเพราะว่าอ่าเพื่อน่ะจะจะใส่ไปย่ำย่ำแรลงขนาดน่ะ แต่ก็คนเห็ดควานี่ก็เป็นคนเดียวครับอ่าเหืเ้ยนี่นะครับคนเห็ดคนแนนเหื้ยแต่ว่าเนี้ยจะเห็ดเหื้ยมาเห็ดควาเนาะโอ้แน่นเป็นแนนพี่น้องแต่กับปันหามื่อเห็ดคว้าแต่ละ,ะปีกับไล่กําไ,ไล่อยู่บอ่อ,บอขาดซึ้งอยู่บ่อขึ้นาแก่เพระาะได้อยู่นะตามถ้าจะเห็ดก็โอเคอยู่เพราะว่าคนเทีเ่ยวทุกมืึ่เลยพี่น้องแน่นเป็นแน่นเนานนะตีมเนานนะต้องหย่มแม่น้องทายเห็นกูนันบัตหนึ่งอีกจักรลักขอ์ แนวนาดีพี kind of este ja ่น <It> ้องตึ้งตึ้งเป็นแนวนอคัวปีโอ้ราพินตัวนี้เขาตีห้างเลยระหวนาะตีห้างก็เสียไม่สิบโบว์แต่โบว์แค่บางเบื้องเนาะมันสิแตกด้วยเพราะว่าเพราะว่าแต่ละปีพี่น้องเขาจะบปูห่างค่ะนื่ห่างห้างนมันสิมากอันนี้แตกเนาะเวลารถเที่ยวเดียวแตกแป๊กพวกแป๊กเต็มโบว์จะใหม่เขามันกันนี้ใหม่เขามันวางแตกเนนาะปีี่ อ้ากกแต่น hmm? yeah, ่ะน yeah. well, ้องบอกดิยังเหตแต่บัสี่อย่างอยู่พี่น้องเหตยุดยุดยุดเหตเหตอยู่ร่องทีได้ประมาณประมาณบเปอร์เซ็เนาะย่งอีกประมาณเจ็ินพี่น้องขัวกันแล้วขาบ๊มีฝนพายุเขานะขัวเขาหนาจะไก่สิจะเปิดเลยเนาะเพราะว่าบริเ็ดขัวไปสามสี่มือนี่แล้วพี่น้องสีวันนาจะกลางเดือนนีเดี๋เาเลยเปิดกูว่าคันพ้นบอตกนี่เนาะพนบตกหนาจะเด้เปิดในวัยนี้แหะ แน่นเปแน่นเว้ยคักร์นะพี่น้องปกติย่านเอ็นหมด้วน่อเออเออนะแนวนี่มันกระมวลเนาะขี้แบบว่าขี้แบบว่ามันม้วนด้วยนะซาเด้งกับพี่ดีดมเนาะเล้งแต่ละปีหั่นอืดขูดแขนขูดขาไปคือมันบกมันบกอันนั้นเนาะมันบกกว้างเนาะแต่ละปีนี่กักกว้างนี่ไปพี่น้อเมือนี้ประสุติปบ้านชิลีจะสิพาไปเบิ่งสะพานบ้านเพิ่นน้เนาะพี่น้อง ผ่านบ้านคิริข่ำหยาส่วนเขาจะเฮ็ดแล้วแล้วเนาะเขาจะเฮ็ดแล้วแล้วก็บางส่วนฝนตกบางหนึ่งี่ได้ข่าวว่าสะพานเขามันอ่ะน,นะมันพังมันโยดเดี๋ยวข้อสุภาไปเบิ่งเลยเนาะว่าคัวาบ้านเขาเป็นอะไรเพราะว่ามันได้ไปบ้านคิริล่ะเดี๋ยวว่าสุภาไปเบิ่งเลยใช่ใช่ใช<อ>่ของบ้านคิรีกับมากนมนเนาะเหมือนนี่บุญบ้านเพินล้าเหมือนนี่ ไปฮะไปหะเสียดำเดืองเลยหมูแดงหมูแดงซาจอนหมได้รคนไหนเนี่ยพี่หน่องหมูหมูซาตีหมูบาสุกันนี Get ่พ um ี Listen, ่น้องตายเลายอพันได้เือะไรเก่งเก่งตอนน่ต่ยังไงมันเกิตีนบ่่ แม้ตีกันกับพ่อจีกันกับพ่ออีกอีพ่ออัดเพลงอีผ่านเอ็นแบบยังจะได้โอ้ปีนี้ครัวกลบ่มจื้ออยู่จัดการมันขึ้นตีบมูลินมูลุนเดียวกันก็สาวตีสาวบ่าวสุกเนาะเนเอาผัวบ้านคิริพี่น้องพี่น้องเอาอันนี้มาส่งแม่เถอะอาคาปุ้นอาคาปุ้นเนื้อไปจะแสบเถอะเนาะจักโลนี่เป็นโลน่บุญคิริไปเอา ต ah: าง nhạ กูเลยยองจีไปแต่จีบไเสียมอลำเลืออะีไเสียมอลำเลืองโอ้ย่ดแล้วผมไปขาดอยู oh, oh, ่มอลำเลือเนาะเป็นขาดอยู่มอลำเลืองนี่ตายพวกกระจามาสุกเสียนอาจิตกิดคาสผกที่เมอไผู้ที่เป็นผู้ที่เป็นตำนานนีกและเนียเขาไม่บี่นไม่มีอเามีเดนอีเ กนมากรโดดจะเกืบอีเตมาแล้วิบวิถิมีนี่บ่ดีกว่าไป้าตีนสูคิป้าตีนนี่หนว่าดิคิรันป้าตีนดอนดังไดีกว่าี่ิแงตัยังรอจะเกับอีตมาแล้วเกือขาดพี่น้องป้าเกือขาดป้าตีด้วย้าจะไแล้วฝ่าวิชเด ทองอ่นน้อยงขุดมันอยู่อ่ะพี่น้องดันท้าไ่ประเประเดไมพอกันยุหันเกิดพี่น้องอ้อมาถ่ายบ่มาถ่ายเด้อ้ามาซื้อมาซื้อเกิดพี่นาะงสดีเนาะซื้อกับซื้ออีตมาลาหุ่นได ủa xì đen của bác sướng, nhỏ cái đấy, dài cái này bao, đây nhỏ tìn mưng hào, yàng nè. xin si đen hả Súp? Si gặp đen xin chào và hẹn gặp nữa xin chào và hẹn gặp lại. xin chào và hẹn gặp lại. xin chào và hẹn gặp hả? ว่าจะเป็นเต็นมอมัน้งเก <c oughs> ือบขาดก่อนดีแต่มันขาดก่อนข้าไปขาดจุบุญเหรอว่าิะบาบาซุกเต่จะเกือบขาดรอแบตสิเกือบยุหันพี่น้องสีเก <head to> <moment> ่าอะค่ะสีเขียว อันในซุซี่นี่ก็ได้ททเอออันใหญ่สุดผู้นัน้นกินจังสิงพอดีมันตอนนี้เขามาหอดบานคีรีละพี่น้องอันนี้เป็นจัดงานบุญกระถินเนาะเป็นจ่างมอลำเหลืองมาพี่น้องแลงเดีวยวสิมาก่อนมอลำเหลืองอย <c oughs> ู่นในละ <c oughs> ป้าทุกคนเออเขาซื้อขานี่ประจำเดี๋ยวเอาสีผ้าไปเบิ่งสภาพก่อนกายกายงานบุญไปก่อนงานบุญสีวหวมาแตะมาเต็นลำบกซะสาติตพันสิท่ายอยู่นเนาะเต็นลำเรือมอลำเรือ,อนะฮะเฮ้ยเอามังทายมังทายจริงส <c oughs> ิเลย นี้อีแ่เรียสิอุ้ยนาดนี้นี่อ้าว้รถขนาดตกต้าอนี่ได้กองกระทินพี่เนาะระต็นแต่ตนนอแล้วก็กองบุญพี่เนาโอ้หันนาจะเห็ดเพือนเนาะว่าแล้วมาเห็ดบุญกะทินอยู่แบบว่าเราแบบว่าเรา เอากับต้นกับทินมาเห็ดนะกักดางมาลำเหลือมาทกงาจะตม้วนเนาะอ๋อคนขายเคื่องไม้น oh, ้อยสิเนาะะมวนดีด้ด well, no oh, uh ีด huh. ้วยดีด้อยดีด uh, uh. uh ้วยดี huh. ้วยดี้วยตีด้วยดวดี้วยีวยดีดดีด้วยีด้วย่ีด้วี้วยี้วยดีด้ดีด้วยดีด้วยี้วยดยี้วยดีด้วยีด้วยดีด้วยดีดด้สิบวดย้ีี่นี่ว ที่บะมีทางสินังเบิ่องบนดินเดีอดฉันได้หอเปล่าโอ้ข้าแต่ยังเห็ดแต่ว่าอยู่ไกลที่อนเด้อนะพี่น้องเนาะมันบะมี่บอลตาบะมี่บอลตาข้างแต่งมีบัตรแต่อยู่ไกลฉ่นาเมื่อมันบุญเม่อวันงัดกับที่นูหันเนาะเราจำบุญบาทได้แล้วนี่เออคนขายเสียงมาไม่ร้ายหอมอะไรเออ สายสายสายโอ้โยยเออโอ้คนขายเสื่องไรอีน้อะฮัเฮ้กันอ้าวมากระเบิ้งขัวกันพี่น้องทุบอะไรมาอีเตา้ยุติามีอี่สั่เรียวเอาทุกสิ้ผ้ามาเบิ้งขัวบานีดีทยแม่ จะมาเป็นสูงเนาะแล้วเบิ่องอะไรอ่ะจะม่อนเนาะพี่น้องเป็นบ้านคีรี่เลยพี่น้องนะสุวรรณคีรีบ้านใหญ่เลยพี่น้องบ้านแบบบ้านแบบเป็นเมื่อบ้านแบบว่ามีมีตัวแปลพนักงานอยู่นี่พน,นะน,นักงานไดต้อแรกค่พนะน,นักงานคูนะ่เนาะ แค่นม่ได้โดแบบบ้านมาทุกขกบ้านนักปัญนาคนละฝั่นี่คนละฝั่งแบบเป็นบ้านขามยา่าก็โนสภาพเหมือนกีอัหนีไลเขามีคิวรถไะเด้วยก็้อข้องของการก้ข้องบ้านีระ in e. y, mm. บบข้ามหยาดเลยนะ้านขาอยากจะจอดแบบคือบ้านเขานอใช่เหรอขาขัวเขานีแลโอ้เที่ยวาวเขาแปงไหแลโอ้ยสืัวเขารางแปลงไปไร้ว ขวบ้านเขาหยเนาะอู้พ im ี่เนาะเฮ็ดเฮ็ดจนมือยเพระว่าไ้เติกันเนาะู้ทีทหอพ่นบ่ได้ออท่านบุญสำนะเขาขามใช้สิเขาขามันาดบ่ขามเพื่อบ่ขามทาเพื่อบอขันขัวบ้านเขาเฮ็ดตอนนพ้เลยเนามัมนบังบ้างมนแม่ขัวบ้านเปนวดสูงเลยู้น่ะวบ้านี้ริ้วามหยาเนาะแบบบ้านบ่อซุกครับ มันนคางแหลเพราะว่าเพราะว่าม <l apse> ันบเทึงแต่บ้านรักมันหันหักรักมันหักแต่มันโหยดองนะพี่นะว่าบ้าอดีเ่าแบบแบบหนามันแห้งนะมันก็เลยแบบเป็นห้ไปยางอว่าดอสุป่กูอยากเข้าอยกเข้าหาไปแบบคุณน้องั้งจโตุณน้องมา เขาหนาจะเห็ดประมาณทิศหนึ่งทิศป่านี่ย่จักเลยอ้เจากรงคือขวตัวนี้นะกระรงดียวัเหอลวพี่นนางเห็ดแลี้เจาก็คิดว่าฝนมันจะเบิด์ตขนเนาะเบียบ้านเาะเนาะเพราะว่าแต่ละปีเนาะแต่ละปีฝนมันกะเบิดนะมาปีนี้พายุมันมากพี่นนอะก็เลยเห็จมาหางมา็่หันไปหอดฝนเลย เพิ่งกลังแตงเบิดลงิ้นลายนะมาแตงน่เบิดลลายใสงูปลาเลยพี่น้องไม่แตดนน่เนาะมันถือถือควใหญ่นาเนาะปีนี้พ่นเห็ดคากแล้วปีนี้พ่นปูแบบบานเฮาจะละปีสิปูทั้งาอาไลสุกเออตายได้มึงเฮ้ย้ยเ้ยเนนาดีเนาะคือยึดทางลาวเขาเนาะ ส่วนลายเขาเจาะกระสิเห็ดแต่สะพานแนวนี้แหละพี่น้องเห็ดสะพานแนวนี้เพื่อแบบว่าใส่ใส่ชา่างใส่ในการดำรงชีวิตในแต่ละปีแต่ละมือแต่ละวันะนะเนาะพี่น้องเพราะว่ามันมีสะพานปูนส่วนลายตัวประเทศสะพานปูนห่อจีบบ่อหาเกษตรมีแต่บอนสำคัญลักๆเนาะณ์นนเนาะ fc เป็นคอมเมนต์มาว่าบ้านบา่อซุกคือบ่อเห็ดสะพานปูนพี่น้องขนาดบ้านบา่อซุกข้ามไปฟังนะมีแต่มีแต่บ้านบ่อซุกหาซีบรังเหยื่นอัน มันสิยหามันมีสะาพานปูที่ชิญะเนาะพี่น้องอันนี้ขนาดว่าบานเพินเนเ่นข่ามไปมีเป็นทลายโมบนนะเนาะมยังบันในนี่ขนาดพี่น้องอยังบันในยี่สะพานปูยังใส่เนี่ไปแบบเดียวกับบานเท่าพี่น้องดิไปทางไปทางนะก,ก็เป็นเห็ดไม่บาดเท่นนาเออเดี๋ยวส่วนไม้ที่มันขาดเป็นกค่กูไว้าิพี่น้องแบบเดียวกับบานเท่านาะเห็ดเป็นแต่บานเท่าเห็ดเป็นแต่เร่หนูอยู่บ่โมโหคือกันบ่ไา้กูจังปูไปแล้วขนาดจะเห็ดเป็นแต่ติเขาเอาไม้มาเห็ด เมนบ่ะเออีต้นข้าจับพี่น้องเลยน้องเจ็ดกำลังบัดบ้านเก่งพเลยสักฮักบ่เก่งพบอกโอไปทางกันด้วยเก่งพดื่มไปเยังบท่าน้องอพราะวราเริ่มจากบ้านมาสุมากขวาหลังๆนะคามน้ำมาคิลี่ยาดเนนเก่งพสามบ้านติดกันนี่ยนี่เลวก็ไปทั้งเเป็น เนี่ยสารว้านก็เป็นเป็นโคนครับเป็นโคนเป็นโคนเนี่ยอย่างน้ะทื่นนะทื่นเนาองจะไปเห็ดแต่แต่บ้านเขาทีเห็ดแล้วพี่น้องเห็ดก็คุ้มอยู่เนาะแต่ว่าปีนี้นี่ทางบ้านกับยาเนี่ยคอขึจิขาดทื่นเนาะขาจุ๊าสูเอานะคันสิป่อยมันติ่มกับแจ๊กยังไงกระดังเดิมแปลงใหม่พี่น้องใจหายใจขมยา นี่เด้พี่น้องอม่มีเขาว่าเขาตัดอู้หูเขาไม้อันนี้นี่นี่นี่ไม้ไผ่บ้านพี่น้องบ้านเฮ้าไม่สางไผ่เด้อเพราะว่าหน้าบ้านเขามันตื้อแม่นมันบริตต์เลยที่นี่น้าาเขาเนี่ยนะเจ้บ่รหอดสิบเมตรหน้าขน่ดนี้ที่วานที่ในนี้มันเป็นถาเออมันเป็นถาตื้อเนาะเดี๋ยวเขาจะบกำลังเริ่มเห็ดใหม่นะอันนี้ก็เป็นกวางดีเนาะซ้ำกันว่าว่าก็อยู่บ้านเขาขนาดนี้ กวาง่ากวางกวางก่าที่ัมนขาจพี่นอนกมายให้พี่น้องเบิรงก่อนสภาพถนนเออสภาพถนนสภาัวหวานเพื่นพี่น้องตัดแงีบถ่ายก็ได้เอเดี๋ยวมันเออมันถ่ายเล่นไมันมัวขาดเนาะพี่น้องครึ่งหนึ่งเตยตขาจามือนันท่าบดมาพี่น้องเขะว่ามือนั้นหันอ่า ช่วยจังเลยเขาเข่าไปในเมือ,องเนาะก็เลยบระดมมาเมืองสะพานขาดค่าติดตามอยู่ในบ้านเจ้าของแน่ไปตนเนาะสะพานขาดเนี่ยนี่เขาจะก็กกไปใส่อันเหือกันเนาะเหือคือบ้านมาสุกคนละชาวบ้านวิถีชีวิตชาวบ้านแคบหนาบเนาะคสอประมาณนี้พี่น้องก้มหนุนยากลำบากขนาดใด้กอนที่ขามเหือขามแพ้ตีตีตายหัว์เองกูนะนะมันดิ แต่พี่น้องมื่อนี้ก็พ้ามาเบงครั<ไ>วเบงสัพานเนพี่อนเองะส้ประมาณนี้พี่น้องบรรยากาศงามขักเลยแต่เป็นกำลังจะตกผุปะ่ะไปหาหล่อบุญต่อวันนี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับก็<ข>สิเบิร์ดเพียงเสนีห์เด้อพี่น้องเด้อเจอก,กันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย